ลักษณะหนึ่งก่อน
ค่ะ
มันยังไม่ละเอียดยิบยิบนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะเอาละเอียดยิบยิบมันจะมีหน้าแว่นที่เพิ่มขึ้นมาที่เป็นเข็มเลย นี่นี่คือบดรอบแรก บดทีละอย่างกระเทียม หอม ส่วนผสมทีละชิ้นชิ้นอ่า
ค่ะ
ก็ว่ากันไปแต่นี่คือวิธีการถอดล้างนะครับ ถอดฝาหน้าออกมา
ค่ะ
ฝาหน้า
ค่ะ
ครับดึงออกมานะครับใบมีดต้องอยู่แบบนี้ต้องหันคมออกนอกอย่างนี้นะครับใบมีดนะ
ค่ะ อ๋อ หันคมออกข้างนอกโอเค
อ่าไป โอเคใบมีดดึงปุ๊บ นะฮะแยกชิ้นปุ๊บ
ค่ะ
ดึงออกมา
ค่ะอ่ะ
แยกชิ้นปุ๊บ ถอดนี้ก่อนนะครับแล้วก็ถอดข้างบนนะครับ
ถอดนี้ก่อนแล้วก็ทำ
ดึงออกมา ชุดนี้ เอาไปล้าง
อ๋อ
ตรงนี้เครื่องมันไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาเลย
อ๋อ
ชุดนี้เอาไปล้าง
ให้มันสะอาดมากเลยถ้างั้น
นะครับ ได้แล้วก็ซื้อซื้อแปรงสักอันหนึ่งไว้สำหรับล้างจากข้างใน
เออ
วิธีการเลือกซื้อเครื่องบดพวกนี้ให้เร็วนะเราต้องมีเกลียวตรงนี้ถ้าไม่มีเกลียวเนี่ยกำลังขับออกมามันไม่มากพอนะครับนี่แนะนำเพราะว่าเรา
ค่ะ ค่ะ
เราเป็นผู้หญิงเดี๋ยว
อ๋อมือขาดสูงค่ะคนไม่ค่อยระวัง
ใช่ ล็อกล็อกสองข้างนะครับมือลงไปไม่ได้มันเลยปลอดภัยไอ้นี้มันเป็นล็อกสี่เหลี่ยมอยู่แล้วเราใส่เข้าไปดันเข้าไป
ใช่ค่ะ เออ ค่ะ มันหมดได้เยอะเร็วใช่ไหมคะ
เร็วครับแล้วก็หน้าใบมีดก็
วันหนึ่งยี่สิบกิโลได้
เกินเป็นร้อย
ได้ไม่เอาได้
ได้เป็นร้อยครับได้เป็นร้อย
โอเคเลย
เข้าใส่หน้าแว่นเข้ารูลิ่มตรงนี้
ก็คืออันนี้ใบมีดอยู่ข้างนอกโอเคค่ะค่ะแล้วก็ใส่
อ่าอยู่ข้างนอก ครับ ใส่ลิ่มอยู่ตรงนี้
อ๋อให้ไอ้รวงผึ้งนี่อยู่ข้างหน้า
อ่าอยู่ตรงนี้ข้างหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูขออนุญาตมันเหมือนกันไหมคะสองอันนี้มัน
เหมือนกันทั้งหน้าทั้งหลัง
ใส่หน้าหลังเหมือนกันใส่ด้านไหนก็ได้อ๋อได้ได้
เหมือนกันหมดครับ ด้านไหนก็ได้ แล้วก็ใส่ให้เข้าให้เข้า
แต่แต่แต่ให้รูไอ้ตัวนั้นของมัน
อ่าให้เข้าริมตรงนี้มันจะมีริมดักไว้
อ่ะค่ะค่ะ
แล้วก็ใส่ฝาหน้าฝาหน้าเนี่ย ไม่ต้องต่อยเอาแค่แข็งมือ
ค่ะ
เอาแค่แข็งมือ
ค่ะ
นะครับ โอเคเดี๋ยวปลั๊กไฟเดี๋ยวลองเครื่องให้ดูแล้วจะให้ดูว่าถ้ากรณีเราจะ
ค่ะ
สมมุตินี่คือเดินหน้าเดินหน้านี่คือกรณีบดเครื่องที่เราจะมาบดเราเดินหน้าอย่างเดียว มันก็เดินหน้าอย่างเดียว เราถ่ายตรงนี้ถ่ายข้างบน นี่เดินหน้าอย่างเดียว อ่า
เดินหน้าคือไปยังไง
ไปไปทางนี้
คือ
นี่แหละทางนี้
อ๋อเดินหน้าไอ้ให้ให้ให้สีขาวนี่อยู่ด้านหน้า
มาข้างหน้า มาอยู่หน้าแต่นี่คือปิดก่อน
ค่ะ
กรณีเราบดหมูบดบดหมูแล้วก็มีผังผืดไปพันเราสามารถดึงเกลียวเนี่ยกลับข้างหลังเดี๋ยวดูนะดึงตรงนี้นะตรงนี้นะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อเปลี่ยนกลับไป
กลับได้
ค่ะ
เข้าใจนะครับ
ค่ะแล้ว
กรณีกรณีบดหมูที่มีผังผืดที่มันมีมันมันมาพันอยู่ข้างหน้า
ค่ะ
เราสามารถชักกลับได้ด้วยตรงนี้นะครับ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าแต่ถ้าเราบดเครื่องแกงเราบดกระเทียมเราบดผักเราบดพริกเนี่ยเราเดินหน้าอย่างเดียว
อ๋อต้องให้ใส่ไปอย่างนี้อย่างนี้อ่า
ใช่ใช่ใช่ครับ เด
เดินหน้าเดินหน้าก็คือตอนนี้อยู่นี้
วันนี้ใช่อันนี้ก็คือหยุดปุ๊บชักถอยหลังกลับ
โอเค ค่ะ
ตรงนี้ไปข้างหลัง
ค่ะ
นี่คือกรณีมีอะไรไปพันอยู่ข้างหน้า
ค่ะโอเค
อ่านั่นคือกรณีนั้น แล้วก็ ถาใส่แบบนี้
อ๋อสำหรับมาแบบแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ใช่ใช่ครับ ใส่แบบนี้แล้วก็ใจร้อนหน่อยก็ใช้นี่จุกเลย
อืม อ๋อ
ครับ ไอ้นี้ ไว้ทำไส้กรอกอีสาน
อ๋อ
หรือว่าจะให้มันไหลออกมาข้างหน้า
ค่ะ
วิธีทำ ก็คืออย่างนี้
ค่ะ
อยู่ลักษณะแบบนี้
ค่ะ
มันก็จะไหลออกมาข้างหน้า
ค่ะ
อ่า นี่แล้วแต่เราจะใช้ไม่ใช้นะอนาคตนะตอนนี้มันมีแถมให้มาอยู่แล้ว
ค่ะ